365วัน365หะดีษ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ท่านอาจารย์มุริด จิมเสน ท่านพี่น้องที่ชมรายการนี้ทุกๆท่าน การอ่าน เป็นสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ประทานลงมาเป็นอายะห์แรกของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก จงอ่านเถิดโอ้มุฮัมมัด ในนามแห่งองค์อภิบาลของเจ้าผู้ทรงสร้าง และในซูเราะห์อัลอาลักนี้ก็มีการกล่าวถึงคำว่าอิกเราะห์ ถึงสองครั้ง เหมือนกับเป็นการย้ำเตือนประชาชาติมุสลิมว่า ให้รักการอ่าน เพราะถ้าเรายิ่งอ่าน ความรู้เราก็ยิ่งเกิด เรายิ่งอ่านมากเราก็ยิ่งมีความรู้มาก เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้ พยายามที่จะ ให้อุมมะห์ของท่าน ได้ศึกษาเรียนรู้ ถ้าเราได้อ่านจากประวัติของท่าน เราก็จะพบว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านเป็นคนที่ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อันนั้นก็เป็นเหตุผลเป็น หลักฐานเพื่อยืนยันว่า อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้มานั้น มาจากพระองค์อัลลอฮ์ไม่ใช่มาจากการ เขียน หรือการประพันธ์ขึ้นมา ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่บางครั้งในการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เราก็ต้องอาศัยคำบรรยายที่มาจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย เพราะว่าหะดีษก็คือคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือการกระทำของท่าน หรือสิ่งที่ท่านยอมรับ จากการกระทำของผู้อื่น หรือคำพูดของผู้อื่นท่านรู้ท่านทราบ และท่านไม่ปฏิเสธ สิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นหะดีษ หรือเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นเดียวกัน และหะดีษ ของท่านนบีนั้นได้ถูกรวบรวมขึ้น ภายหลังจากการรวบรวมอัลกุรอาน เพราะในระยะแรกที่วะฮีถูกประทานลงมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะห้าม ไม่ให้มีการบันทึกหะดีษของท่าน เนื่องจากกลัวว่าหะดีษกับอัลกุรอานจะไปปะปนกัน ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็มี ความเป็นวะฮีอยู่ด้วย วะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา ท่านนบีนั้นจะไม่พูดเอาตามอารมณ์ของท่าน แต่สิ่งที่ท่านพูดออกมานั้นก็ถือว่าเป็น วะฮีด้วยอย่างหนึ่ง ก็ด้วยความกลัวว่า กุรอานกับหะดีษจะปะปนกันท่านก็ยังห้าม ไม่ให้มีการ บันทึกหะดีษขึ้น จนกระทั่งมาถึงยุคสมัยของท่านอุมัร บินอับดุลอาซีซ ในปีฮิจเราะห์ศักราช ที่ 91 ท่านอุมัรผู้นี้ก็ได้มีดำริที่จะ ให้มีการรวบรวมหะดีษเกิดขึ้น ก็จึงได้มีการ รวบรวมหะดีษขึ้นมา และผู้ที่ได้ทำการ บันทึกหะดีษโดยการกรอง สายรายงาน ต่างๆอย่างถ่องแท้ และพิสูจน์ได้ว่าเป็นคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านแรกนั่นก็คือท่าน อิหม่ามอัลบุคอรี และก็ท่านอิหม่ามมุสลิม หะดีษของท่านทั้งสองนี้ ต่างก็ได้รับการยอมรับ ว่าเป็น หนังสือที่ได้มีการบันทึกขึ้น อย่างถูกต้อง และก็รองจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเท่านั้น และนอกจากนั้นก็ยังมีหะดีษอีกมากมาย ที่เราเรียกกันว่าสุนันอัสซิตตะห์ ท่านอิหม่าม ติรมิซีท่านอิหม่ามอบูดาวูด ท่านอิหม่ามนะซาอีอิบนุมาญะห์ บุคคลเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่รวบรวมหะดีษขึ้น และท่าน ฮาเกมอันไนซาบุรี ท่านก็ได้มาเก็บตก เพราะท่านมองว่าหะดีษที่ ท่านอิหม่ามบุคอรีก็ดีท่านอิหม่ามมุสลิมก็ดี คัด และนำมาบันทึกไว้ในซอฮีฮ์ของท่านทั้งสองเนี่ย มันยังเหลืออีกเป็นจำนวนมาก เป็นแสนแสนหะดีษ ท่าน ก็จึงได้ รวบรวมขึ้นมาไว้ในหนังสือที่เรียกว่า อัลมุสตัดรอก เพื่อที่จะได้บันทึก ข้อมูลหะดีษต่างๆที่ท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมไม่ได้บันทึกไว้ในซอฮีฮ์ของท่านทั้งสอง โดยตั้งเงื่อนไข ว่าการที่จะนำเอาหะดีษ ของบุคอรีหรือของมุสลิม มาใส่ไว้ในหนังสืออัลมุสตัดรอกนั้น ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของอิหม่ามบุคอรี ซึ่งท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยตั้งเงื่อนไขไว้สองประการ
ครับ
นั่นก็คือผู้รายงานหะดีษ ต้องได้พบปะกันจริงๆและอยู่ร่วมสมัยเดียวกัน ส่วนท่านอิหม่ามบุคอรีก็วางกฎเกณฑ์ที่ อ่อน กว่าท่านอิหม่ามบุคอรี คือไม่จำเป็นต้องได้พบกันจริงๆแต่อิมการคือมีความเป็นไปได้ที่ผู้รายงานหะดีษคนหนึ่งจากอีกคนหนึ่งนั้น อาจเป็นไปได้ว่าเขามีโอกาสที่จะได้พบกัน ถึงแม้จะไม่ได้ปรากฏ ในข้อเท็จจริงว่าพบกันหรือไม่ก็ตาม และก็ต้องอยู่ร่วมสมัยเดียวกัน เพราะฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้หะดีษของ อิหม่ามมุสลิมอ่อนกว่าของอิหม่ามบุคอรีก็เนื่องจากเงื่อนไขที่คนทั้งสองตั้งเอาไว้และไม่เหมือนกัน ท่านฮาเกมในซาบุรีก็จึงได้ใช้ เงื่อนไขเหล่านี้ มาบันทึก เป็น หะดีษของท่านที่เรียกว่าอัลมุสตัดรอกนะครับก็มีหะดีษเป็นจำนวนมากอีกเช่นเดียวกัน ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีการแปลหะดีษออกมา กันมากมายนะครับท่านอาจารย์มุรีด ทิมเสนก็เป็นผู้หนึ่ง นะครับที่ท่านได้พยายาม ใช้ความรู้ความสามารถของท่าน รวบรวมหะดีษขึ้นมา เพื่อให้พี่น้องได้อ่าน และท่านได้ แบ่ง หะดีษออกเป็นส่วนๆนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวต่างๆหรือบางทีท่านก็รวบรวมไว้เป็นเล่ม เช่นหะดีษ365หะดีษเพื่อให้พี่น้องได้ ศึกษาได้อ่านกันวันละหนึ่งหะดีษอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็มีหะดีษต่างๆอีกมากมายที่ท่านได้เรียบเรียงขึ้นมา ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องมุสลิมของเรานั้นจะมีความตื่นตัว ในการ ศึกษา เล่าเรียน จากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกไปจากการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพราะอัลกุรอานนั้นเราอ่านกันอยู่แล้วก็ให้หันมาสนใจในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเพราะในนั้นคือขุมปัญญาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ฝากไว้กับ อุมมะห์ของท่าน นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องทั้งหลาย จะให้ความสำคัญให้ความสนใจและก็อ่าน หะดีษที่ได้มีผู้แปลออกมาให้เราได้อ่านได้อย่างสะดวกและก็ง่ายได้
อามีน
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์